Ik zou vertalen wat onze voorzitter, onze beheerder, ons Naar beneden. Dit is man van Monet van Thailand, Ja. En man Wat is de aanspreek? Uw aanspreken. U u aanspreken.

Ja. Ik, ik ben al ik heel erg. zit als veel. dat is heel druk. En, ja, en uh, denk ik aan de stad. Die twee ton. Ja, die zullen werden. Hoe lang duurt de monnikopleiding? Dat zal toch geen vijf, een, twee weken zijn? Vijftien uh, dagen. Vijftien dagen, toch zo kort wel? Nou, ja, dat is alleen de initiatie. de initiatie. Dat Nou, dat kan mijn eigen vertrouwenspersoon dus van mijn organisatie zien, misschien ook Dat is het probleem dat ik Dat Dat kan het als suggestie, kan het beste besproken worden, maar dat is niet zoals het nu op papier staat. En dat het de vraag is of we dat moeten willen, want er zit ook nog aan een ander aspect. เวียดนามที่เขามาีมคือเราจะจมาเก็บส่วนสาธารณะก็น,น่าจะเป็นประประู่เอืสรู้สแสดงธรรมในต่อไปนี้ปาล์หินก้อนๆนักแกะแกะสลักหินมาอย่างอ่อนช้อยสวยงามนะดูดิสวยงามมากอันนี้ปาลมแสดงปฐมเทศนาสแสดงธรรมปรปัญจารภาคีอันห้า ปางปฐมเทศนาสมมากก็จะใช้มือแบบนี้ถ้าเราไปเห็นที่ไหนนี่นี่ก็คือปางปฐมเทศนาอันนี้ก็เป็นอินีก้อนหนึง่งก็เป็นปางที่เข้าแกะมาเป็นปาง บางตรงงต,ตงรูแกะใบโพที่เราเห็นแกะใบโพยังอ,อ,อ่านซ้อพระพุทธรูปกีวาเนี่ยแกะต้นผิ้วไปหมดเลยให้เหมือนกับพระพุทธเจ้านั่นก็สรงอยู่ใต้ต้นหมู่ีมหาโพธิ์จริงๆเป็นศิลปะ,อะของทางเวียดนามก็คืองทาง,งมัคคุยศึกษาศิลปะพุทธรูป ส่วนมากก็จะเป็นพุธทูปที่แบบมีมีอะไระมีก้นหอยแต่ก็มีตุ่มๆขึ้นไปมีดอกบัวมีอะไรอย่างี้ถ้าทางแทยก็จะมีเปลือๆเนาะมีเปลือๆขึ้นแต่นี้เป็นพุธทูปแบบทางมาหาใหญ่ตอนที่พระเจ้าประสูติ ใต้ต้นสาระที่สวนลมธนีวันแต่วาแกะก็สวยงามมากมีเทวดาออกมาไหว้มานมานมัศก,การที่ทำเสรจกับชาชีถาบสูตรแล้วมีดอกบัวเดิมบนดอกบัวเหมือนกัน เสีแลต่ก็เกลือบมันจะเกลือกโดยลักก็งามมากงามมากๆนี่คือ,อบริเวณวัดที่อาอเมเรอร์นะพันพันเวียดนามที่เรเราเห็นจากข้างนอกแต่พอไปดูข้างในใหญ่มากถามเขมาดูแล้วเขาบอกว่ตารางเมตรเขาบอกว่าเขาประมาณพ0 0ตารางเมตรเขาอันตารางเมตรประมาณเกือบได้เกือบได้ขึ้นถือว่าใหญ่ ทางเข้าแต่ทางเข้าของเขาน่าจะ,อะตอนนี้ยังไม่ได้สร้างแต่เพียงแต่ว่าทางเดินเข้าทางเข้าทางด้านถนนแต่ทางเข้ามาจอดรถจริงๆก็คือเข้าทางด้านหลังมีพื้นที่มอีอาคารหลังใหญ่อาคารหลังใหญ่นี่ก็เป็นอาคารที่เป็นสองชั้นอาคารข้างล่างประชุมข้างบนเป็นหอสวดมนต์เรายังไม่ได้รไดประชุมข้างบนกันน่าจจะได้ไปประชุมข้างบนกันเนาะ Dit is als hij zit te mediteren en daar geeft hij geboorte. En dit is maar. Ja, de fijnste leerling. Het eerste is de les nadat hij verlicht is. Geeft hij de les aan de leerlingen? Ja, deze is de story van het boeddhistische ceremonie. Ja, in het hertelpark. Mooi! Ja. Ja. Is het van Vietnam? Ik dacht het wel. Ja? Ik ja. Ja. Mm. denk dat het zelf gemaakt Nee, die, uh, niet <laughs> <dit>. <laughs> Die dingen zijn ook bloeiswaardig. Ja. Natuursteen.